เปิดโลกการลงทุนโดย
ธนาคารกรุงเทพ การเงินธนาคาร มหกรรมการเงิน Money Expo พัทยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพนคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
มีข่าวไม่สู้จะดีนะคะ ตลาดหุ้นที่จีนเนี่ยดิ่งลงมาอย่างมากเลยแล้วจุดตลาดหุ้นโดยเฉพาะในยุโรปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ทิศทางจะไปยังไงคะ
ค่ะถือว่าบรรยากาศการลงทุนเมื่อวานที่ผ่านมานะคะนำโดยตลาดหุ้นจีนที่ปรับตัวลดลงค่อนข้างจะแรงสาเหตุหลักๆเนี่ยนะคะก็สืบเนื่องมาจากการที่มีมาตรการเคยควบคุมเอาไว้สำหรับนักลงทุนรายใหญ่นะคะห้ามขายหุ้นออกมาในระยะเวลา 6 เดือน ปัจจัยดังกล่าวนั้นอาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับกรณีว่าถ้าหากว่าสามารถซื้อขายได้แล้วนั้นจะมีทิศทางเป็นอย่างไรในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้จีนเองนั้นก็มีการลดค่ากลางด้วยนะคะลดอัตราอ้างอิงสกุลเงินหยวนต่อดอลลาร์สหรัฐให้ต่ำลงมาในรอบ 4 ปีครึ่งค่ะซึ่งก็จะเป็นปัจจัยกดดันทิศทางของการลงทุนในส่วนหนึ่งและปัจจัยหลักนะคะที่ส่งผลกระทบต่อความวิตกกังวลมากที่สุดนั่นก็คือการประกาศตัวเลข PMI ภาคการผลิตที่ปรากฏว่าในเดือนธันวาคมนั้นออกมาที่ระดับ 48.2 นะคะต่ำกว่าเดือนพฤศจิกายนที่ 48.6 และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้หลายเดือนต่อเนื่องแล้วในลักษณะแบบนี้ส่งผลทำให้ความวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจมหาอำนาจนะคะยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยเป็นอันดับที่ 2 จะมีภาพรวมเศรษฐกิจที่ค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็จะฉุดทำให้ภาพรวมการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนั้นอ่อนแอลงไปค่ะก็เลยส่งผลทำให้บรรยากาศการซื้อขายเมื่อวานนี้ปรับตัวลดลงค่อนข้างจะแรงนะคะมีการเทสมาตรการ Circuit Breaker ด้วยสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยปิดทำการไปครั้งแรกนะคะ15 นาทีที่ระดับการปรับตัวลดลงไป 5% แต่ปรากฏว่าพอเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งรั้งเอาไว้ไม่อยู่ค่ะก็เลยส่งผลทำให้ปิดในช่วงของภาคบ่ายของการลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะคะปัจจัยเหล่านี้เนี่ยส่งผลทำให้ทิศทางของการลงทุนภาพรวมที่เกิดขึ้นนั้นกดดันต่อทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกแต่ว่าในเช้าวันนี้เริ่มมีทิศทางของการฟื้นตัวดีขึ้นแล้วนะคะส่วนใครที่อยากจะไปประเมินค่ะภาพรวมของการลงทุนในภาพของเศรษฐกิจประเทศอื่นๆอย่างทางด้านของสิงคโปร์นั้นเขาก็เพิ่งมีการเปิดเผยตัวเลข GDP ในไตรมาสที่ 4 ที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะภาพรวมแบบนี้จะส่งผลต่อหุ้นในรายกลุ่มอย่างไรไปพูดคุยกันค่ะจากทางด้านของคุณกิติชาญสิริสุขอาชานะคะ Head of Retail Research จากทางด้านของ CIMB ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณกิติชาญคะ
สวัสดีครับคุณแพนครับ
ค่ะถ้าเรามองไปนะคะในหุ้นกลุ่มธนาคารของสิงคโปร์เองตอนนี้เนี่ยเราให้น้ำหนักการลงทุนเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็สำหรับหุ้นกลุ่มธนาคารในประเทศสิงคโปร์นะครับเราให้คำแนะนำเป็นเพิ่มน้ำหนักการลงทุนนะครับ โดยที่มีหุ้น top pick ของเรานะครับมี3บริษัทก็คือบริษัทแรกคือ OCBC นะครับบริษัทที่2คือธนาคาร DBS นะครับแล้วก็บริษัทสุดท้ายคือตัว UOB นะครับ ทางด้านของตัวธนาคารสิงคโปร์เองนะครับก็เพิ่งมีการเปิดเผยในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อนะครับในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าถ้าเรามาดูยอดการปล่อยสินเชื่อนะครับตั้งแต่เดือนมกราถึงพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่าการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยเติบโตขึ้นมาประมาณ 1.4% นะครับถ้าเทียบกับปี การเติบโตของสินเชื่อเนี่ยโตถึง 9.1% นะครับก็จะเห็นได้ว่าการเติบโตของตัวการปล่อยสินเชื่อเนี่ยนะครับหดตัวลงพอสมควรนะครับหลักๆเลยนะครับที่หดตัวลงก็คือมาจากในด้านของสินเชื่อภาคธุรกิจนะครับ ก็หดตัวลงไปนะครับประมาณ 2.3% นะครับในขณะที่สินเชื่อเพื่อการบริโภคนะครับกลับเพิ่มสูงขึ้น 2.4% นะฮะแล้วก็สินเชื่อเพื่อภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับก็เพิ่มขึ้น 9.7% นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทำให้การเติบโตสินเชื่อโตแค่ 1.4% เนื่องจากว่าพอร์ตของตัวสินเชื่อเพื่อธุรกิจเนี่ยมันโตกว่าตัวอื่นนะครับ อย่างไรก็ตามนะเรามองว่าปีนี้นะครับการเติบโตของการปล่อยสินเชื่อเนี่ยก็ยังคงมีการเติบโตเพียงแต่ว่าอาจจะเติบโตไม่มากนักนะครับก็น่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งเติบโตประมาณ 1.4% ปีนี้ก็ยังมอง single digit นะฮะแต่ว่าก็น่าจะมีการเติบโตขยายตัวได้จากปีก่อนหน้านะครับในขณะที่ถ้ามองในแง่ของตัวที่เป็นปัจจัยบวกบ้างก็คือว่าตอนนี้ดอกเบี้ยทั่วโลกนะครับน่าจะมีการปรับตัวเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะช่วยให้ในด้านของตัวส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของกลุ่มธนาคารหรือว่า net interest margin ของธนาคารในสิงคโปร์น่าจะดีขึ้นตามด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยรวมแล้วเราก็เลยเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้นะครับโดยให้ top pick อันดับหนึ่งของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในตัวสิงคโปร์เนี่ยเป็นตัวธนาคาร OCBC นะฮะโดยให้ราคาเป้าหมายที่ 10.88 ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับตอนนี้ก็ยังมี upside อยู่ประมาณ 20% นะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่ติดตามนะคะเรื่องราวของตัวเลขเศรษฐกิจในฝากฝั่งของสิงคโปร์สรุปแล้วตลอดทั้งปีที่ผ่านมา 2558 นะคะสิงคโปร์นั้นมีอัตราการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนั้นเติบโตขึ้นมา 2.1% ค่ะไตรมาสที่4เนี่ยเหนือคาดนะคะสามารถเติบโตได้ 5.7% หลังจากที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะเติบโตได้เพียงแค่ 1.7% เท่านั้นอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาพรวมของเศรษฐกิจจีนที่ถือว่าสร้างความวิตกกังวลเมื่อวานที่ผ่านมาส่งผลถึงความระส่ำระสายในตลาดเงินและตลาดทุนด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทนั้นก็มีทิศทางของการอ่อนค่านะคะจริงๆแล้วก็เปิดมาอ่อนค่าตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วล่ะแต่ก็ถือว่าแกว่งเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆแต่เงินสกุลอื่นๆอย่างเช่นสกุลเงินเยนที่มีการแข็งค่าขึ้นมารับกับข่าวนี้นะคะเนื่องจากว่าถือเป็นหนึ่งสกุลหลักที่เป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยก็เลยทำให้ค่าเงินเยนนั้นแข็งค่าขึ้นมาเมื่อวานที่ผ่านมาอยู่ที่สักประมาณ 118 ถึง 119 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐส่วนทิศทางของการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยค่ะจะเห็นได้นะคะว่าเมื่อวานนี้ ถึงแม้ว่าจะมีทิศทางของราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวสูงขึ้นหุ้นในกลุ่มพลังงานนั้นไม่รับข่าวแต่อย่างใดมีแรงขายออกมาค่อนข้างหนักนะคะเมื่อวานนั้นปรับลดลงไป 1.9% ท่ามกลางแรงขายของนักลงทุนในกลุ่มสถาบันและในกลุ่มของนักลงทุนต่างชาติ ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นจากการขายกองทุน LTF และ RMF นะคะเนื่องจากว่าถ้าไปเปรียบเทียบต้นทุนในช่วงระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยใน3 ปีเต็มๆเนี่ยนะคะ 5 ปีปฏิทิน จะเห็นว่าระดับดัชนีที่ซื้อขายในช่วงระยะเวลานั้นจะอยู่สักประมาณ 1,320 จุดค่ะ ดังนั้นถ้าเทียบเคียงกับณปัจจุบันโอกาสในการขายกองทุนให้ได้กำไรนั้นมีค่อนข้างต่ำนะคะ ดังนั้นเชื่อว่ากองทุน LTF RMF นั้นอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการขายลงทุนแต่อย่างใดค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะติดตามเรื่องราวของการลงทุนนะคะ ในฝากฝั่งของการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน พื้นที่ค้าขายระหว่างชายแดนนั้นมีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ไปติดตามกันได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
การพัฒนาโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย จากความร่วมมือ 3 ฝ่าย ไทย เมียนมา และญี่ปุ่น ถือเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เส้นทางระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันตกตะวันออก หรือ East West Corridor หรือเรียกว่า R9 เกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น เพราะโครงการนี้จะมีการพัฒนาระบบขนส่งโลจิสติกส์ขนาดใหญ่ ทั้งทางบกและทางน้ำ ซึ่งจะทำให้ประเทศในกลุ่มอนุภาคลุ่มน้ำโขงหรือ GMS ได้รับประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากการค้าการลงทุนอย่างยิ่งต้อนรับการเปิด AEC จากความร่วมมือดังกล่าวนำสู่การพัฒนาเต็มรูปแบบ เพื่อให้ทวายกลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเต็มศักยภาพ ทั้งนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เหล็ก ปุ๋ยเคมี โรงไฟฟ้าขนาด 4,000 เมกะวัตต์ เขื่อน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าเรือน้ำลึกและถนน4เลน เชื่อมต่อมายังไทย ผ่านอำเภอแม่สอด จนถึงบ้านน้ำพุร้อนจังหวัดกาญจนบุรี รวมระยะทางกว่า 138 กิโลเมตร และเพื่อรองรับการเติบโตนี้ ในอนาคตจะสามารถใช้เงินสกุลบาทและจาร์ดร่วมกันได้ภายในเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย หนุนให้การค้าการลงทุนสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น
ณจุดนี้เนี่ยอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าไทยพม่าเนี่ยจะเป็น partner ที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าตรงแม่สอดเมียวดีเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญเชื่อมโยงระหว่าง เขตเศรษฐกิจพิเศษของเรากับของเขานะครับ ซึ่งเราก็ได้คุยกันแล้วว่าให้มีการเชื่อมต่อกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยพอมาถึงที่ทวายเนี่ยอันนี้คือทางออกทะเลเลยนะครับ สินค้าที่ผลิตขึ้นในแถบ ในเนี่ยมันสามารถที่จะ ship ออกทะเลตรงนี้ได้ ไปสู่ทางด้าน เบงกอลอันดามันแถบนั้นอีกซีกหนึ่งเลยนะครับ คือมันมีซีกซ้ายซีกขวาซีกนี้เราออกซีกซ้ายไปทางโน้นเลยนะครับ และโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เกิดประโยชน์
ปัจจุบันเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดจังหวัดตาก ชายแดนภาคเหนือของไทย พร้อมเดินหน้าเต็มสูบสู่การขยายตัวทางเศรษฐกิจและสังคมเมือง การค้าการลงทุนเติบโตแบบก้าวกระโดด ดังจะเห็นได้จากการเติบโตของธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ ห้างค้าส่งค้าปลีกขนาดใหญ่ รวมถึงนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ เป็นต้น
ถือว่าเรื่องราวของการกระจายของตัวเมืองนะคะหรือแม้กระทั่งการค้าการขายระหว่างชายแดนการทำข้อมูลนะคะหรือว่าการทำข้อตกลงต่างๆเพื่อที่จะเอื้ออำนวยต่อการค้าการขายนั้นช่วยทำให้เกิดเมืองเพิ่มมากยิ่งขึ้นและเกิดธุรกรรมทางการเงินสูงขึ้นในระยะเวลาถัดมาด้วยนะคะส่วนใครค่ะที่ติดตามเรื่องราวของการซื้อขายในตลาดหุ้นนะคะในฝากฝั่งของอาเซียนต้องมาทำความรู้จักกันหน่อยค่ะว่าในตลาดหลักทรัพย์ต่างๆในกลุ่มของอาเซียนนั้นเขาจะมีประเทศไหนกันบ้างนะคะวันนี้ไปติดตามกันที่ตลาดหลักทรัพย์กัมพูชาใน AEC Tips ค่ะ
ประชากรกัมพูชาจัดว่ามีรายได้เฉลี่ยต่อหัวน้อยที่สุดติดอันดับโลกค่ะ แต่กลับมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยทางเศรษฐกิจนะคะ โต 7% ต่อปี เนื่องจากรัฐบาลมีการส่งเสริมการลงทุนกับต่างชาติมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตลาดหลักทรัพย์กัมพูชาเป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะในการดึงดูดเม็ดเงินจากนักลงทุนทั้งกัมพูชาและต่างชาติ มีการเปิดการซื้อขายครั้งแรกนะคะในปี 2555 ปัจจุบันมี 2 บริษัทจดทะเบียนด้วยกันค่ะ ตลาดหุ้นกัมพูชาเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างรัฐบาลกัมพูชาซึ่งถือหุ้น 55% ของทั้งหมด และตลาดหลักทรัพย์เกาหลีใต้ถือหุ้น 45% ภายใต้การกำกับดูแลของ Security and Exchange Commission of Cambodia ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังของกัมพูชาค่ะ การซื้อขายจะต้องใช้เงินเรียว เงินสกุลท้องถิ่นเท่านั้น ตามเป้าหมายระยะยาวของรัฐบาลที่ต้องการจะลดการพึ่งพาเงินสกุลดอลลาร์ที่ถือครองสัดส่วนเงินหมุนเวียนในประเทศถึง 90% ถ้ามีนักลงทุนไทยนะคะ สนใจไปลงทุนในกัมพูชา สามารถติดต่อผ่านโบรกเกอร์ของไทยได้ค่ะ นั่นก็คือฟินันเซียไซรัสและธนชาติค่ะ
ปัจจุบันนี้นะคะการลงทุนนั้นสามารถทำได้สะดวกและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพียงแค่ท่านลองสอบถามดูนะคะว่าโบรกเกอร์ที่ท่านใช้บริการอยู่นั้นมีการเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ในต่างประเทศได้หรือไม่นะคะก็สามารถเป็นการเอื้ออำนวยช่องทางการกระจายการลงทุนได้อีกรูปแบบหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะหลายคนก็อาจจะมีโบรกเกอร์คู่ใจด้วยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณแพนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ